สวัสดีครับ ผู้แสวงหาความจริงทุกท่าน คุณเคยรู้สึกไหมว่า ความสุขที่คุณตามหานั้นสั้นนัก แต่ความทุกข์กลับยืนยาว และคุณสงสัยไหมว่า บุญบาปที่ได้ยินมานั้น แท้จริงแล้ววัดกันที่ตรงไหน ในโลกดิจิทัลที่ธรรมะถูกย่อให้เหลือเพียงคำคม เราจะนำท่านก้าวสู่การศึกษาธรรมะเชิงลึก เพื่อค้นพบบุญสูงสุดที่ซ่อนอยู่ในจิตของคุณเอง เพื่อให้การปฏิบัติของเราไม่ติดอยู่กับความเชื่อเชิงโลกิยะ เราต้องเข้าใจแก่นแท้ของหลักธรรม 1. บุญไม่ใช่แค่การไปวัดหรือพิธีกรรมภายนอก แต่คือกุศลกรรมที่ทำให้ใจเบิกบาน สว่าง และนำไปสู่สิ่งดีงาม 2. บาป ในทางตรงกันข้ามคือ อกุศลกรรมที่ทำให้ใจเศร้าหมอง และเป็นเหตุให้พบความทุกข์ 3. กรรม ไม่ใช่แค่ชะตากรรม แต่คือกฎแห่งเหตุผลที่แท้จริง หรือกฎธรรมชาติแห่งการกระทำและผลของมัน แก่นของกรรมคือ เจตนา เมื่อจิตของเราเคลื่อนไปปรุงแต่งด้วยความโลภ โกรธ หลง นั่นคืออกุศลกรรมที่เราสร้างขึ้นเอง เราจะเริ่มการฝึกเจริญสติให้ติดตัวด้วย 3 ขั้นตอนนี้ 1. การตั้งฐาน กาย เริ่มจากการรู้กาย หายใจเข้าออกยาวๆ หรือขยับมือเบาๆ เพื่อให้มีเครื่องอยู่ของสติ 2. การรู้ทัน สติ เมื่อความคิดหรืออารมณ์เกิดขึ้น เช่น ความเครียดเกิดขึ้น ให้เพียงแค่ รู้ว่าเครียดกำลังเกิดขึ้น โดยไม่ใส่ชื่อ ไม่ใส่เรื่องราว เป็นเพียงการที่รับรู้ที่ฉับไว ดังคำสอนที่ว่า มีสติรู้ทันจิตที่เคลื่อน 3. การปล่อยวาง ปัญญา เมื่อรู้ทันแล้ว ให้สังเกตว่า อารมณ์นั้นตั้งอยู่แล้วดับไป มันไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา นี่คือการปล่อยวางในมิติของปัญญา ซึ่งแตกต่างจากเทคนิคทางจิตวิทยา เพื่อคลายเครียดชั่วคราวเท่านั้น เราต้องจัดการกับความเข้าใจผิดที่ว่า บุญบาปคือระบบบัญชีที่โต้ตอบทันที ท่านอาจสงสัยในคำถามเชิงปรัชญาที่ท้าทายว่าทำไมคนดีบางคนอายุสั้น หรือคนชั่วบางคนยังสุขสบาย นี่คือความซับซ้อนของวิบาก หรือผลของกรรมคำตอบคือ กรรมเก่ากรรมใหม่ คนดีที่เผชิญทุกข์ไม่ได้แปลว่ากรรมดีของท่านไม่ส่งผล แต่เปรียบเสมือนกำลังชำระหนี้กรรมเก่าที่ต้องชำระ ส่วนคนชั่วที่สุขสบาย เป็นเพราะผลบุญเก่าที่สะสมไว้ยังคุ้มครองอยู่ชั่วคราวเท่านั้น แต่เมื่อบุญเก่าหมดไป บาปใหม่ก็จะปรากฏผลอย่างแน่นอน ดังนั้น การรู้ทันจิตที่เคลื่อนจึงเป็นการสร้างกรรมใหม่ที่ทรงพลังที่สุดทันที การมีสติไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ คือบุญสูงสุดด้วยภาวนา ที่ทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังวิบากกรรม ท่านผู้มีปัญญาชนทุกท่านจงตระหนักว่า การพ้นทุกข์ที่แท้จริงต้องอาศัยความเพียรและการฝึกจิตอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่การบริโภคความรู้สำเร็จรูป 60 วินาที การคาดหวังคำตอบหรือความสบายใจในระยะสั้นนั้น อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดในธรรมะ ดังนั้นจงฝึกดูใจให้ทันในทุกขณะที่ตื่นอยู่ ทำซ้ำๆ โดยไม่มีวันหยุด เพื่อยกระดับการรับรู้ธรรมะจากการบริโภคไปสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน เป้าหมายของเราคือ การสร้างคนดีที่มีความเข้าใจในหลักศีลธรรมอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพียงแค่คนมีบุญที่หวังผลตอบแทนทางโลก ขอให้ทุกท่านจงมีสติที่ตั้งมั่น นำพาปัญญา และเข้าถึงความสงบที่แท้จริง อันเกิดจากกุศลกรรมในจิตของตนเอง สาธุ